มาร่วมงานไทยปีนี้กันจ้า สวัสดีค่ะโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่า จะมาแนะนำงานไทยปีที่แล้วให้ทุกคนดูก่อนที่จะต้อนรับการมาถึงของปีนี้นะ ปีนี้เนี่ยงานไทยในนาโกย่าจัดวันที่ 17 และ 18 พฤษภาคมก็ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละ ภายในงานก็จะมีร้านค้ามากมายเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะดูอะไรอะนะ เราขอกินก่อนแล้วกัน <laughs> หิวหิวมาก รอบนี้ซนมากับหัวหน้านะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่หัวหน้ามาเที่ยวงานไทยในญี่ปุ่นเนี่ย แต่ก่อนเขาเคยบอกนะ เมื่อตอนแรกๆเลยอะ 3-4 ปีที่แล้วเขาเคยบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่มากินหรอกไม่ แบบไม่อยากจะรับรู้วัฒนธรรมอื่นๆ เพราะเขาเป็นคนที่แบบญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย แต่หลังจากทำงานกับคนไทยและคนเวียดนามไปเรื่อยๆเนี่ย พฤติกรรมเขาก็เริ่มเปลี่ยนเนาะเขาก็มีการไปสัมภาษณ์งานที่ไทยทำให้เขาแบบได้ลิ้มรสรสชาติของความเป็นไทยมากขึ้น ทีนี้เราก็ชวนไปงานไทย เขาก็เลยบอกเออนั้นก็ไปแล้วกันว่างอยู่พอดี เอ้าเออก็เปลี่ยนกันได้เนาะ เป็นการเปิดโลกหัวหน้านะ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นในที่นี่แหละ
大丈夫これ。めっちゃパクっとるよ。
何？
めっちゃパクっとるやん、これ。ディズニー。
そうそうそ
ディズニーパクっとるやん。
う。いや、でも、あまり似てないでしょ。
นี่เจอมังคุดของหายากปกติแล้วอ่ะก็มีขายนะ แต่ว่าจะมีขายที่โอกินาวาส่วนใหญ่จะปลูกที่โอกินาวาแล้วก็ส่งมาขายในญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่ว่าก็จะมีนานๆทีที่ส่งมาจากไทย แต่คือก็ราคาแรงแรงแล้วหัวหน้าเห็นไงเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวซื้อให้กิน แล้วเนี่ยก็กล้วยน้ำว้าอยากกินมากเลย หายาก ความเป็นจริงแล้วโอกินาวาก็ปลูกได้นะ <laughs> แล้วก็มีร้านไทยมาขายจ้า ผักผลไม้มาเพียบเนี่ย ลาภปากเราก็อยู่ตรงนี้แหละจะซื้อกลับบ้านให้หมด
ดูความผักชีค่ะ ผักชีโปเตโต้ เป็นไฟโรยด้วยผักชีเป็นยังไงทุกคน ประเทศไทยมีไหม <laughs> อะไรจะนิยมขนาดนี้ที่ญี่ปุ่น เธอฉันจะบอกว่าฉันต่อซื้อน้ำอันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะ หิวมาก
คิดไม่ออกนะก็เลยสั่งน้ำฝรั่งปั่นมา อากาศคือร้อนร้อนแบบจริงจัง เนี่ยกินน้ำแล้วไม่พอต้องกินน้ำแข็งใสต่อ ปีนี้ทุกคนก็เตรียมตัวร้อนกันได้เลยนะ ใส่หมวกพกร่มเอาพัดลมไปด้วย แล้วก็ทาครีมกันแดดนะ อย่าลืมเดี๋ยวจะเป็นลมเอา แล้วคนก็เยอะมากนะ มีทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่น คนไทยนี่คือแบบแก๊งรวมตัวกันได้เลยนะ ต่อแถวกันยืดยาว ฉะนั้นถ้าใครหิวน้ำเราควรจะพกน้ำไปด้วยนะ เผื่อเอาไว้
ปกติที่นี่ก็จะมีบอกนะคะว่าจะมีการแสดงอะไรตอนไหนเมื่อไหร่ที่แต่ว่าวันรอบนี้ไม่มีแล้วก็แจกใบโบรชัวร์นี้แทนทุกคน แต่ทีเนี้ยคือยังไงรู้ไหมอันนี้มันเป็นตัว จับฉลากแต่ดูดิ มันหายไปทุกคนเขาตัดในส่วนที่เราต้องการดู มันมีแค่ถึงบ้าน ควรปรับปรุงไหมตรงนี้ รู้อีกทีก็คือรู้กำหนดการอีกทีประมาณ5 โมงเย็น คือช่วงเวลานี้ตอนที่เราอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณบ่าย 3นะคะ เราไม่รู้เลยว่ากำหนดการคืออะไร มีแต่ของหน้าถัดวันถัดไป <laughs> โอ้ยสงสารสงสารตัวเอง
さあ、またここで首相撲ですね。組んでからの膝蹴り。おっと、これやっぱり15歳だな、これ。15歳の方。 15歳強いですね。ちょっとチャンピオンやばそうですね。
ซื้อของเสร็จดูกิจกรรมเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ นี่หัวหน้าช่วยแบกของด้วย <laughs> หอบเยอะจัด
นี่นะคะ คือสิ่งที่ซนได้มาจากงานไทยปีนี้ค่ะ ผักทั้งหลายแหล่นะคะ ผักชีโหระพาแล้วก็ใบสะระแหน่ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สะระแหน่กะเพรานะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะเย้ อันนี้เราไปเล่นเกมนะคะ ทำแบบสอบถามแล้วก็ได้มาฟรีนะ คือสุ่มไม่ได้อะไรนะ คือถ้าของรางวัลใหญ่ก็จะอาจจะดีกว่านี้ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่อะไรนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถใช้บริการที่นี่ได้นะคะ มีคนรู้จักซนอยู่ในนี้ แล้วเขาก็แบบว่าใจดีมากๆเลยนะคะ บริการดีนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มังคุดค่ะ อันนี้หัวหน้าซื้อให้ ที่แรกซนก็บอกว่ามัน ไม่ค่อยจะอร่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนอะ เพราะว่าพอบางทีมันก็แข็งอะเกินไปอะซนเคยซื้อกิน แล้วทีนี้หัวหน้าก็เลยบอกมานั่นเดี๋ยวลองดูว่าอร่อยไหม เขาก็เลยซื้อให้ ส่วนกล้วยนี้ซนบอกว่าซนอยากได้กล้วยน้ำว้าเนาะ 1,500ทุกคน 1,500 เยนนะอันเนี้ย เขาบอกโอ้โคตรแพงเลย แต่เขาก็ซื้อให้ตอนแรกเขายังไม่เห็นราคาไง แต่เขาเห็นราคาโอ้โห แต่เขาก็บอกเดี๋ยวเขาซื้อให้ เราก็เลยบอกว่านั้นแบ่งกันครึ่งหนึ่งไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ว่าจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอายังไงโซนก็กินไม่น่าจะทันอะ ส่วนอันนี้เป็นของโซนเองนะคะ จัดการด้วยตัวเองซื้อเองเอง <laughs> เอามาแบบจุกๆ หอมมากเลยหอมกลิ่นทุเรียน ขึ้นรถไฟก็แบบอ้าหอม แต่คนข้างๆก็ไม่รู้คิดอะไรเหมือนกันนะ เอาล่ะ ใครสนใจก็ปีถัดๆไปถ้ายังมีอยู่ก็ลองไปเที่ยวกันดูนะคะ ทุกคนที่ญี่ปุ่นนะคะ เราจะกิน ทุเรียนด้วยตะเกียบนะ ตอนที่ซนซื้อมานี่เขาจะหนีบตะเกียบมาให้อย่างนี้เลยนะคะ ในงาน หัวหน้าซนก็ถามว่า เอ๊ะ ใช้ตะเกียบกินทุเรียนเหรอ บอกใช่ เฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้นนะ ปกติ <laughs> ก็ใช้มือไหมอ่ะ มันดูลำบากนะ ถ้าเราใช้เนี่ย ดู ทุกคนคะ กินค่ะ เหมือนกินซูชิไหม แบบดูดีอ่ะ เป็นซูชิ อร่อย อร่อยอ่ะ
อันเนี้ยมันดูกรอบนอกนุ่มใน ทุกคนเหมือน challenge ใหม่อะ challenge กินทุเรียนด้วยตะเกียบ เฮ้ยมันกินได้จริงๆนะ อันนี้ส่วนกินแบบหมดไปแล้วอะ